สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมแมน TP Tool Shop นะครับสำหรับ EP นี้จะเป็น EP แรกนะครับ ผมจะมารีวิว แต่ว่าจะมารีวิวเป็นเครื่องมือตัวอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ ผมว่าพี่ๆที่เป็นช่างนะครับ ที่เป็นช่างไฟโดยเฉพาะนะฮะต้องรู้จักเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือเครื่องย้ำ6ตันนะครับ เครื่องย้ำสายไฟนั่นเองนะครับ เครื่องย้ำสายชนิดต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Milwaukee นะครับที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเลยนะครับผม ครับสำหรับนะครับเครื่องย้ำรุ่นนี้นะครับก็คือ M18 นะครับ ONEHCCT 60 นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่อันที่ผมบอกนะครับเพิ่งเข้ามานะครับสำหรับตัวดีไซน์นะครับนี่ก็ให้ดูก่อนนะครับ น้ำหนักสวยงามครับน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เนี่ย น้ำหนักเพียง 3.4 กิโลเท่านั้นนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับเหมาะกับการใช้งานเลยนะครับผมตัวหัวนะครับทำงานนะครับสามารถทำงานได้ถึงปรับองศาได้ถึง 350 องศาเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับอันนี้คือหน้าตาของมันนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนนะครับ การทำงานนะครับจากตัวเก่านะครับที่ พี่ๆท่านใดที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับ จะรู้ว่าตัวเขาเรียกว่าดีไซน์นะครับ ตัวหัวในการย้ำเนี่ยจะต่างจากตัวรุ่นเก่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าแรงย้ำนะครับมากกว่ารุ่นเก่านะครับ เพราะว่าตัวรุ่นเก่าเนี่ยใช้งานนะครับย้ำได้ด้วยแรงบีบนะครับ54 กิโลนิวตันนะครับ แต่ตัวเนี้ย 60 กิโลนิวตันแสดงว่ามีแรงย้ำที่มากกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนหัวเป็นหัวตัดไม่ได้นะครับ เหมือนรุ่นเก่านะครับผม แต่ว่าเราได้ตัวประสิทธิภาพของตัวย้ำที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยสเปคของมันนะครับ ก็คือถ้าเป็นทองแดงก่อนละกันเนาะเพราะปกติโดยทั่วไปแล้วนะครับ บ้านเราเนี่ยจะแบ่งตัวลูกดายนะครับออกมา 2 แบบนะครับ ก็คือตัวทองแดงนะครับ แล้วก็อลูนั่นเองนะครับ ทองแดงก็จะใช้กับ ตู้ control หรือว่า ทั่วไปนะครับผมส่วนอลูเนี่ยก็จะใช้เกี่ยวกับพวกการไฟฟ้านะครับ แรงสูงนะครับ 22 kV 33 kV นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าหน้าตาลูกดายเป็นยังไง แล้วก็ทองแดงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีตัวลูกดายพิเศษที่ทำขึ้นมาสำหรับช่างพี่ๆช่างไฟโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ ครับก็บนมือผมนะครับที่เห็นก็คือลูกดายนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับโดย ทั่วไปนะครับบ้านเราก็จะมี2แบบนะครับก็คือลูกดายอลูนะครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นสีเงินๆนะครับแล้วก็ ลูกดายทองแดงครับก็จะเป็นสีทองแดงต่อมาเรามาดูวิธีการใส่ลูกดายกันนะครับว่าใส่ยังไงนะครับแล้วก็ หน้าตาเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เราจะเปิดหรือเราจะไม่เปิดก็ได้นะครับเดี๋ยวว่าผมจะเปิดละกันเราจะได้มีพื้นที่ในการใส่ได้มากขึ้นนะครับโอเคกดเข้ามานะครับ ลูกดายนะครับนี่เห็นช่องตรงนี้ไหมครับ นี่ครับช่องนะครับเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปสไลด์ได้เลยนะนี่ ง่ายๆแค่นี้นะครับให้มันดังคลิปนะครับตัวลูกปืนนะครับก็จะมีร่องด้านหลังนี่ครับก็จะล็อกกับตัวลูกปืนด้านหลังตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับนี่ ก็จะช่วยทำให้ตัวลูกดายเราไม่หลุดนั่นเองนะครับง่ายๆครับใส่เข้าไปตามช่องแล้วก็กดสไลด์แค่นี้ครับ อยู่แล้วนะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ กดสับลงมาแค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับผมต่อมาแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่วันนี้ที่ผมเอามาในการ test สาธิตให้ดูครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ 5 แอมป์นะครับของ Milwaukee นะครับนี่ M18 นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ ข้อดีของแบตเตอรี่ Milwaukee อย่างหนึ่งครับเราสามารถนี่ครับกด เห็นไหมครับเช็ค กดเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยพร้อมใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับวิธีใส่ก็ง่ายๆครับจับเข้ามาแล้วก็สไลด์ แค่นี้เองนะครับเวลาถอดนะครับก็จับปุ่มเขี้ยวสีแดงได้นี่นะครับแล้วก็สไลด์เดินขึ้นหน้าขึ้นมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมนี่ครับมีหลอดนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นหลอด รับแรงนะครับเป็นหลอดรับแรงครับของตัว185มาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองย้ำผมจะลองย้ำให้ดูนะครับว่าแผลออกมาเนี่ย จะลึกแล้วก็สวยขนาดไหนแล้วก็ความเร็วในการทำงานสวยแค่ไหนนะครับเร็วแค่ไหนสมมุตินะครับว่าเราใส่ตัวสายไฟเข้าไปแล้วนะครับเราต้องการย้ำนะครับ สำหรับช่างไฟนะครับรู้อยู่แล้วนะครับเวลาเราย้ำนะครับเนี่ยครับก็จะมีจากนั้นตรงกลางนะครับเราจะย้ำนะครับจากข้างในนะครับออกมาข้างนอกนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อไล่อากาศนะครับไม่ให้มันเป็นอากาศด้านในนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ย้ำกันเลยนะครับนี่นะครับกดขึ้นมาแค่นี้เอง แค่นี้ครับ ตัวนี้นะครับปุ่มนะครับเราสามารถที่จะกดค้างนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน back auto กลับให้เราอยู่แล้วนะครับเพื่อ pressure มันได้มันก็จะตัดออกมานะครับ นี่ครับกดค้างไปเลยแค่นี้เห็นไหมฮะ auto ถอยหลังกลับมาเองนะครับสวยงามนะครับเห็นไหม แผลที่ได้นะครับลึกสวยคมนะครับผม อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับมันก็เลยจะมีเขาเรียกแรงย้ำเนี่ยที่มากกว่านะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับก็คืออะไรรู้ไหมครับเวลาเราทำงาน ขึ้นไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่า มุมนะครับในการทำงานเนี่ยบางทีเราไม่ได้ถูกไหมแต่ตัวนี้สามารถปรับเขาเรียกอะไรปรับองศาหัวได้นะครับเห็นไหมสามารถที่จะทำงานในขณะที่เรา เขาเรียกว่าดันลูกสูบขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่ายังหมุนได้อยู่นะครับเพื่ออันนี้มันช่วยอะไรนะครับช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ช่วยให้เราเนี่ยมือไม่บิดนั่นเองครับเวลาเราทำงานในมุมที่เราไม่ถนัดนั่นเองนะครับก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้ ปรับขึ้นไป สำหรับนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเห็นนะครับหน้างานจริงว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ผมมีคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ EP แรกนะครับผมหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับคงจะ ได้ประโยชน์จากเขาเรียกว่าการรีวิวนะครับตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับผมสำหรับนะครับพี่ๆนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะสอบถามเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับก็สามารถนะครับติดต่อมาทางเพจนะครับแล้วก็ ทุกช่องทางนะครับหรือเบอร์โทรนะครับทางด้านนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ รายการ Happy Tool นะครับเดี๋ยว EP ต่อไปเรารับรองว่ามีอะไรดีๆมาฝากกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ